โอ้โห
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ที่ฝรั่งชอบกินที่ฝรั่งชอบกินถูกแล้วคำแรกถูกแล้ว
ข้าวผัดอเมริกัน
ที่นี่ที่ไหน
มีคำว่าผัดมีคำว่าผัดมอเกษตร
ที่นี่ที่ไหน
อะไร
เราอยู่ในประเทศ
ข้าวผัดไทย
ข้าวผัดไทยว่ะ
สีส้มส้มสีส้ม
สีส้ม
ใช่ใช่ใช่มีในมาม่าด้วย
ต้มยำกุ้ง
ไปครับ
ไป
โอ้ยข้ามไหมเป็นเส้นอาหารเหนือ เป็นเส้นอาหารเหนือ
อีอันนั้นน่ะที่มันเป็นเส้นกรอบๆผมจำชื่อไม่ได้
อ๋อแมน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 
มี
ฮะ
บอกแมนปลาอยู่ในไหน
วันนี้มาด้วย
ปลาอยู่ในน้ำ
อ่ะฮะ โอ้โหยากเลยนะอย่างนี้ข้ามไหมข้ามไหม
เฮ้ยผมรู้อ่ะนี่
เหนือ
น้ำ
เลย
ข้ามเอาไป โอ้ ตำอะไร
ส้มตำ
ตำอะไรอะไรแม่น้ำ
ตำพริกพริกพริก
อาหารเหนือแล้ว มันมีคำว่าพริกก็พริกไงพริกพริกพริก อะไรพริกอะ ตำอะไรละลายแม่น้ำสำนวนไทย
ตำพริกละลายแม่น้ำ
ปลาอยู่ในไหน
มีคำว่าน้ำ
ต่อกันพริกน้ำพริกอะไรอะไรอาหารเหนือเป็นน้ำพริกของเหนือ
กินกับแคบหมูกินกับแคบหมู
จริงนะเล่นเกมนี่ทำให้ผมดูโง่
ลองจากคนเอ้ยลองจากคนมาพูดอะไร
ไม่รู้พี่
เอา
เร็วเร็ว
อันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย
ให้ผู้โดยสารลงรถไป
คนไทยชอบกินอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวก็เกี่ยวข้าว
เอา
ข้าว
อะไร มัน
ถนน
อุดมสุขอะไรถนนอุดมสุขมันเป็นอะไรมันเป็น สุขุมวิทเป็นอะไร
ไปลงจากรถไปพี่ไปหาเอง
เอาจริงๆอาจจะไม่ต้องนับก็ได้
เอาจริงนะ
โอ้โดนไล่แล้ว
ไอ้น้ำเงี้ยวใช่ไหม นึกออกแล้วคือ ผมเห็นภาพทุกอย่างเวลาผมไปกินอะไรนะผมไม่จำเป็นชื่ออาหาร
ใครเป็นคนคิดเกมฮะยกมือขึ้นมา น้ำเงี้ยวไปยังไง น้ำพริกอ่องไง
เออออก
น้ำไปยังไง
พริกอ่องอ๋อ
น้ำพริกอ่อง
กินกับแคบหมูก็จบเลยพี่
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
นี่คือ inter fan งงนะเป็นไร
งงแล้วนะ
Sorry for interfere นะครับผม
ทำอะไรกัน
ชนะขาดลอย
จริงๆไม่ใช่ครับ
โอ้ไม่ต้องนับแล้วอ่ะ
ไม่ต้องนับแล้วเนาะ
โอ้แต่
เรามีแก้ตัวไหม
มีแก้ตัว
อ้าวแน่นอนเราไม่ทำร้ายอยู่แล้วครับ
เกมเดียวไม่พอเกมเดียวไม่พอค่ะ
ครับ